อ้าวโอเคนะครับ ก็ขอคนบ้างวะกันทุกคนนะครับ พบกับพี่โนบิตะคุงนะครับ จากช่อง Channel YouTube Isuzu by Nobita เนาะ เออก็ขอสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังกันด้วยนะครับ วันนี้พี่โนบิตะคุงมีของมาเปรียบเทียบกันนะครับ พอดีว่าพี่โนบิตะคุงซื้อ micro SD card ของแท้มาแล้ว แล้วทีเนี้ยมันมีของอย่างหนึ่งแหละที่ทำให้เรางง งงไปหมดเลยนะครับ ก็คือตัว micro SD Adapter นะครับ ตัวแปลงการ์ดหน่วยความจำให้เป็น SD card นะครับ เพื่อจะเอาไปใช้กับกล้องถ่ายรูปเนี่ย มันเป็นของปลอมกับของแท้ยังไงเนี่ย เออ จนแยกความแตกต่างไม่ออกนะครับ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัว micro SD card ของปลอม ไม่รู้พี่โนบิตะคุงเอาไปทิ้งไว้ไหนแล้วว่าจะเอามาเปรียบเทียบกันด้วยเนี่ย เออ เอาเป็นว่าเรามาดูไอ้ตัวแปลงเนี่ยแทนแล้วกันนะครับ ตัวขวามือเนี่ยจะเป็นของแท้เลยนะครับ ขวามือเนี่ยจะเป็นของเฟกนะ ซ้ายมือแท้ ขวามือเฟก เออ นะครับ ทีนี้ในเรื่องของของแท้ อ่ะ เรามาดูของแท้เราเลย ของแท้นะครับ ตัวโลโก้ Samsung นะครับ จะเป็นสีเทาแบบนี้เลย ฟอนต์ตัวหนังสือก็จะเป็นสีขาวนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือบางนะครับ ทีนี้ของเฟกล่ะ ของเฟกนะครับ บริเวณโลโก้ Samsung ก็จะเป็นสีเทาเข้ม เออ ก็ทีนี้ตัวหนังสือก็เป็นฟอนต์บางนี่คือของปลอมแน่นอน พลิกมาดูด้านหลัง ด้านทองแดงนะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะออก ออกยังไงล่ะ ออกไม่ถูกเหมือนกัน น่าจะออกทองแดงอ่อนๆนะกันนะ ตัวนี้จะเป็นทองแดงเข้มนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ ตัวเฟกเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะ ด้านบนนะของเฟกนะ มันจะไม่มีตีพิมพ์ว่าอะไรเลยนะครับ คำว่าล็อกก็ไม่มี คำว่า Samsung ก็ไม่มี คำว่า Made in อะไรก็ไม่บอก ล็อตการผลิตก็ไม่บอกนะครับ Design by Samsung ก็ไม่บอก นี่คือของปลอมนะครับ อันนี้ของแท้ละ ของแท้นะครับ จะมีคำว่า ล็อกเห็นไหมครับเนี่ยล็อก แล้วก็มีโลโก้ Samsung นะครับ Made in China ก็คือผลิตอยู่ประเทศจีนนะครับ จีนก็คือไม่ได้ผลิตแค่ของปลอมเสมอไป มันก็มีของแท้อยู่หรอก ล็อตโนก็คือล็อตการผลิตของเขานะครับ Design by Samsung ก็คือออกแบบโดย Samsung นี่คือของแท้แน่นอนนะครับ เนี่ย เห็นไหมทำได้เกือบเนียนมากแล้วนะครับ คือถ้าของเฟกเนี่ย พี่โนบิตะก็ขอบอกไอ้ร้านที่มันขายใน Lazada ด้วยว่าคุณพิจารณาเลิกทำของปลอมมาตบตาลูกค้าได้แล้วคุณทำของแท้ขายดีกว่าไหมเออจะเอาของปลอมมาทำไมล่ะนะครับเออของปลอมนะครับ มันจะขายหลักสักประมาณ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ บาทนี่แหละอ่าถ้าเป็นของแท้นะครับ ถ้ามันมีช่วงโปรโมชั่นราคาก็จะตกอยู่ สองร้อย กว่าบาทได้นะครับเออตัวนี้พี่ซื้อมามัน หกสิบสี่จิกไง ตอนนี้ก็เอามาใช้กับ Galaxy Tab เอส สิบจุดห้า อยู่ใช้ดูโดราเอมอนอยู่นะครับตัวเมมเนี่ยเอามาใช้แล้วก็เลยเอาตัวนี้มาให้ดูซะก่อนเลยละกันนะครับ ก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูนี่แหละนะครับ พี่ก็ฝากถึงร้านค้าที่ชื่อว่าวันนาช็อปใน Lazada ด้วย ให้พิจารณาตัวเองใหม่ด้วยนะ เออ เพราะว่าลูกค้าเขาอยากได้ของแท้ แต่คุณเอาของปลอมมาขาย แต่ว่าไปดูรีวิวแล้ว เอ๊ะ ทำไมคุณให้คะแนนร้านค้าเขาเยอะอย่างนั้น ว่า เอ๊ะ มันของแท้นะ เออ ใช้ได้กับกล้องวงจรปิดไม่มีปัญหาอะไรก็โบยไปทั่วไง เออ ก็เหมือนกับว่ารีวิวเกินความเป็นจริงเขาไง เพื่อให้เขาขายได้ต่อไปอ่ะเนาะ เออ คุณรู้ไหมว่าร้านนั้นขายของปลอมแน่นอนนะครับ อย่าไปเชื่อครับ อย่าไปเชื่อร้านนั้นเลยเนาะ ตัว micro เอส ดี มันยังเขียนบอกว่า made in Taiwan made in Korea อีก เออ คือของเก๊แล้วแหละ ถ้าเป็นของแท้นะครับ ตัว micro เอส ดี จะตีพิมพ์ว่า made in Philippines แล้วก็มีประกันให้จากโรงงานให้แล้ว สิบ ปี แต่ไอ้ร้านค้าที่มันขายเนี่ย ประกัน เจ็ด วันหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เออ ก็แล้วแต่มันจะทำข้อตกลงอะเนาะ สามปีก็มีเวอร์วังประกันน้อยกว่าการที่ศูนย์เขาบอกอีก คือคุณได้ของปลอมไปแล้วนะครับ อืม ก็ต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้มันโควิด สิบเก้า ที่มันใกล้จะจบแล้วมันของปลอมก็มีขายไปทั่วเกลื่อนกลาดไปหมดเลย ต้องดูดีๆนะครับ เดี๋ยวไว้วันไหนจะซื้อ micro เอส ดี card แท้กับปลอมมาเทียบกันให้ดูอีกทีนึงนะครับ เอาไว้ประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ นี่ถ้าไม่เอาปากกามาเนี่ยคงไม่รู้ <laughs> อ่ะโอเคพี่โนบิตะก็เอาไว้แค่นี้ครับ